โอ้โห ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วคุณผู้ชมโทรศัพท์เนี่ย มันไม่ใช่แค่โทรศัพท์แล้วนะคะ มันนำทางได้นะ มันเล่นเกมได้ มันถ่ายรูปได้แบบยอดเยี่ยมมากๆ ที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้คือศักยภาพของโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ย มันเพียงพอที่ทำให้เราเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วก็แบบใช้งานได้หลากหลายอย่างมากๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวว่าหลังจากที่นดุจไปลองใช้ เอส ยี่สิบเอ็ด Fan Edition นี่คือตัวเดียวกับตัวที่เรารีวิวเอาไว้เลยนะคะ ก็คือสีเดียวกันทุกอย่างเครื่องเดิมด้วยเพราะว่าเราเนี่ยใช้งานนะคะดีเหมือนกันนะ Samsung ส่งมาให้ใช้ตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะคะ เราก็ใช้กันมาแบบเรื่อยๆ วันนี้ก็เลยจะมาพูดกันแบบความรู้สึกละกันว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรบ้างกับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Fan Edition ค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。ステップギーク。
เรารู้สึกว่าแบบ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Fan Edition เนี่ยเราจะปัดขึ้นปัดลงทำไมเนี่ย มันมีความสวยงามในการออกแบบที่ค่อนข้างมากนะคะ หลังๆไม่ได้ Samsung เนี่ยออกสไตล์แบบ minimal style แล้วก็ดูดีมากนะคะ ดูดีมากเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนเราจะไปพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้กันเนี่ย เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของการออกแบบก่อนเป็นเรื่องแรกแล้วกันสำหรับสเปคเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวนดุใส่ไว้ข้างล่างกันแล้วกัน เพราะว่าเรารีวิวเต็มไปแล้วใช่ไหมคราวนี้มาเอามาเอา inner นะดุดมั่งคือเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่เปลี่ยน wallpaper ด้วย เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเปลี่ยน wallpaper นะเท่าไหร่เพราะว่าเรารู้สึกว่า wallpaper เดิมเนี่ยมันก็คลาสสิกดี เริ่มต้นจากการแบบค่ะหนึ่งคือน้ำหนักเบา สอง ถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยไปเทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Series ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวขอบมันจะมีความคมแล้วตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีความคมนะคะในการจับถือนะคะ แล้วก็ตรงเลนส์กล้องก็คือต่อกันแบบไร้รอยต่อมากขึ้น ก็คือกลายเป็นฝาหลังโพลีคาร์บอเนตทั้งชิ้นแล้วก็แปะลงไปนั่นแหละว่ากันง่ายๆนะคะ คราวนี้ส่วนที่ชอบเนี่ยก็คือว่าลำโพงนะคะตัวนี้ด้านล่างนี่นะคะก็คืออยู่ทางขวาของด้านล่างของตัวเครื่องนั่นเองสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอพี่สำคัญมากอย่างโน้ตอ่ะเรียกโน้ตจนได้เห็นไหม อย่าง เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี มันเหมือนโน้ตว่าเป็นใครใครก็เรียกโน้ตป่ะปะท่อ เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี เนี่ยตัวลำโพงเนี่ยมันอยู่ตรง S Pen พอดีก็คืออยู่มุมซ้ายล่างของตัวเครื่องนะคะหมดสำคัญอะไรพี่ มือจับปุ๊บโป๊ะเรียบร้อยบางคนถามว่าเอาทำไมธรรมชาติของการเล่นเนี่ยมนุษย์เราจะเอาไอ้จอเนี่ยไว้ทางซ้ายอย่างนี้แล้วเราก็จับถืออย่างนี้เวลาเล่นถูกต้องไหมนะคุณจะมาแบบพลิกไปอีกด้านหนึ่งแล้วคราวนี้ไอ้ตัวกล้องก็จะมาบังพวก ยู ไอ ทางขวามือแทน อันนี้ก็จะลำบากเพราะถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดีๆเนี่ยพวกเกมต่างๆเนี่ยออกแบบ ยู ไอ มาให้หลบกล้องอยู่แล้วนะทางด้านซ้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะหลบทางด้านซ้ายกันเขาไม่หลบขวาให้นะคะดังนั้นวิธีการถือเนี่ยกล้องมันเลยต้องอยู่ทางซ้ายแบบนี้ แล้วมือเราก็จะบังถ้าเกิดว่าลำโพงมันไปอยู่ข้างล่าง แต่ตัวนี้มันอยู่ข้างบน ดังนั้นจะบอกว่าลำโพงนี่คือเสียงมาเต็ม แล้วนี่ถ้าใครนี่เราเป็นคนใช้งานจริงนะจะพูดอะไรให้ฟัง สมมุติว่าลำโพงอยู่ข้างล่างใช่ไหมวัยรุ่น แล้วเวลาเราวางบนเตียงเคยวางบนเตียงไหมวางมือถือบนเตียงพิงหมอนนอนดูอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกที่ลำโพงอยู่ข้างล่างเนี่ยเสียงมันจะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคือมันจะโดนบังไม่งั้นก็อะไรหมอนข้างๆอะไรเงี้ยบังนิดนึงนะฮะหรือว่าก็ไอ้ความแบบยวบของเตียงอ่ะมันทำให้เสียงตรงเนี้ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ยหายไป แต่ ยี่สิบเอ็ด FE ไม่เป็นแบบนั้นเลยคือเสียงยังดังฟังชัดลำโพงเสียงดีอันนี้คือการออกแบบที่ดีมากนะคะถือว่าในการออกแบบที่เท่าที่ใช้งานมาเนี่ยเราชอบที่ว่ามันสามารถตอบรับในการใช้งานเราได้ทุกอิริยาบถจริงๆก็คือจะนอนจะกลิ้งจะม้วนตัวหรือแม้กระทั่งถือเนี่ยมันก็ไม่หนักไปนี่เรารีวิวละเอียดไปปะเนี่ยแต่ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะคะก็คือเวลาเราถือเนี่ยนะคะมันหล่นใส่หน้าเนี่ยยากมากเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะน้ำหนักเบาพอสมควรนะคะดังนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างจะคล่องตัวในการใช้งานมากถ้าถามเรานะเราชอบมากเลยคือมันดูคล่องตัวมากด้วยการออกแบบนี้ผ่านเลยค่ะต่อมาก็เป็นเรื่องของการ entertain ตัวเองแล้วกันเราขออนุญาตรวบแล้วกันการเล่นเกมนะคะ Exynos สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เป็นอย่างไรบ้างก็คือมันก็จะไม่ต่างจากตอนรีวิวคือมันเล่นเกมได้ค่อนข้างจะ flow มากแล้วก็ไม่มีปัญหาแต่ปัญหาในเรื่องความร้อนที่ทุกคนกังวลกันเนี่ยเราว่ามันไปเกิดจริงๆนะตอนใช้กล้องตอนถ่ายวิดีโอนานๆแบบนี้เนี่ยตัวกล้องอาจจะมีความร้อนมากขึ้นได้ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วกับตอนเล่นเกมเนี่ยเราว่ามันอยู่ที่เกมด้วยถ้าอย่างเกม Genshin นี่คือเล่นยังไงมันก็ร้อนแต่ถ้าเกิดเราเล่น อาร์ โอ วี เล่นแบบ พับจี เล่นแบบ Girl Cafe อะไรเงี้ยนะดุดเล่นใน Seven Knights อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้แบบร้อนแบบโอ้ยร้อนเว้ยถือไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยคือไอ้ร้อนแล้วถือไม่ไหวแล้วเนี่ยเราเจอมาแล้วนะแต่พวก gaming phone อ่ะไอ้พวก Snapdragon แปดแปดแปดอ่ะคืออันนั้นร้อนจนวางจริงๆแต่อันเนี้ยอันเนี้ยมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่ว่าตอนใช้กล้องร้อนแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปออกไปถ่ายทริปนะเจอสายลมและแสงแดดปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นได้คือปกติมนุษย์เราเจอแดดก็ร้อนอยู่แล้วนี่เครื่องทำงานแล้วเจอแดดเข้าไปอีกมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเออทำไมเครื่องมันมีความร้อนได้อันนั้นมันจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนใช้กล้องสักระยะหนึ่งแล้วการประมวลผลสูงเช่นพวกไฟล์ RAW หรือว่าถ่ายรูปต่อเนื่องเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกร้อนได้แต่ถ้าเล่นเกมเราไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะอุ่นๆแหละจะบอกไม่ร้อนเลยก็มันก็โกหกกันเกินไปนะคะคือมันก็อุ่นแบบอุ่นนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ไม่โอ้ร้อนจี๊ดว่าวางอะไรเงี้ยไม่ไม่ขนาดนั้นแล้วก็เรื่องของความลื่นไหลของเกมเนี่ยเราว่ามันก็ flow นะเล่นได้สบายหกสิบเฟรมนิ่งๆเหมือนกันแต่ว่าเราเป็นคนที่เอาตรงๆเราใช้ชีวิตในห้องแอร์ซะเยอะไปหน่อยมันก็อาจจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้แสดงศักยภาพในความร้อนออกมามากมายขนาดนั้นนะคะเอาเป็นว่าอย่างงี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันไม่ได้แบบไปไปเจออากาศแบบข้างนอกเต็มๆแบบเต็มข้ออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรค่ะแต่ถ้าเกิดข้างนอกเนี่ยเราปัดปัดเล่นโซเชียลอะไรก็ไม่ได้ร้อนนะคะมันจะไปหนักแค่ตอนใช้กล้องเท่านั้นแหละค่ะเรื่องความแรงเรียกว่าหายห่วงลื่น flow มากแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่อันนี้รวบมาเลยแล้วกันเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าตัวนี้นะคะรักษาแบตเตอรี่ได้ในระดับปานกลางค่อนไปทางสูงเราว่าค่อนข้างดีนะจะไปกินแบตจริงๆก็ตอนใช้กล้องนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเล่นเกมหรือเล่นโซเชียลเนี่ยถือว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างอึดค่ะเพราะ Exynos ของ Samsung นี่จริงๆแล้วไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกินแบตเตอรี่มากมายอะไรสักเท่าไหร่เอาจริงๆนะหลังๆรุ่นมานี่ Snapdragon รุ่นใหม่ๆนี่ถ้ามันแบบรุ่นแรงๆรุ่น top ๆนี่ก็ร้อนมือแตกเหมือนกันนะคะแล้วเราก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะในเรื่องของประสิทธิภาพแต่มันก็จะไปวัดกันที่การเล่นเกมที่มี frame rate อาจจะห่างกันเล็กน้อยบ้างนะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เอามาจับผิดกันจริงๆแล้วว่าอาจจะไม่ค่อยรู้สึกหรอกแล้วก็เรื่องความร้อนก็อย่างที่อธิบายไปนะคะว่ามันเป็นหนักตอนใช้กล้องมากกว่าตอนเล่นเกมก็กลางๆค่ะอื ต่อมาไปเรื่องกล้องถ่ายภาพนะคะไปถ่ายแล้วเป็นไงบ้างจากการไปถ่ายมาเนี่ยนะคะตัวที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแตกต่างออกไปก็คือในตัวของเลนส์ telephoto นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยมีเลนส์ telephoto นะคะความละเอียดแปดล้านพิกเซลแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลักเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ล้านคราวนี้มันต่างกันยังไงคือตัวเก่าเนี่ยมันเป็นหกสิบสี่ล้านในเวอร์ชันที่เป็นระยะที่ไม่ใช่ telephoto ขนาดนั้นไอตัวนี้เนี่ยระยะมาเป็น telephoto มากกว่านะคะดังนั้นเวลาที่เราถ่ายภาพออกไปในระยะ สาม เอ็กซ์ เนี่ยหรือ optical สาม เอ็กซ์ เนี่ยนะคะมันจะมีความแบบชัดตื้นในอีกรูปแบบหนึ่งที่คล้ายๆกับเลนส์ fix ในเวลาถ่ายแต่จริงๆเรื่องกล้องนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันอยู่ที่คนหลังกล้องนะถ้าคนหลังกล้องไม่เป็นคุณยื่นกล้องแสนหนึ่งให้เขาเขาก็ถ่ายรูปไม่สวยนะไม่เชื่อลองดูได้นะมันไม่ใช่ว่ากล้องดีแล้วคุณจะกดอะไรก็สวยมันก็ไม่ใช่แต่ว่าทุกอย่างมันมีทั้งแสงมุมต่างๆแต่ว่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันก็ฉลาดแหละมันก็ถ่ายมาแล้วมันก็มีซอฟต์แวร์มาช่วยประมวลผลต่างๆให้ภาพมันดูดีที่สุดในสถานการณ์ที่ผู้ใช้อาจจะไม่ได้เก่งการถ่ายรูปที่สุดเช่นกันนะคะคือมันก็ช่วยแล้วนะคะมันช่วยเราหลายๆอย่างแล้วนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็อยากจะบอกคุณผู้ชมเอาไว้ว่าตัวกล้องเนี่ยเราว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีในการถ่ายครอบคลุมในหลายสถานการณ์มี ultra wide แต่ว่าความละเอียดของเขาเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยสิบสองล้านพิกเซลเนี่ยพอเอามาใช้ในจุดที่เราต้องซูมเข้าไปเพื่อหวังผลปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีอาการไม่ค่อยคมมากสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะเซนเซอร์หลักเนี่ยยังไงแสงสีก็ดีกว่าอยู่แล้วบางทีต้องการ crop ไปสักระยะหนึ่งคือพอระยะในการซูมเนี่ยมันเกินสามเท่าขึ้นไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเลนส์ telephoto นะคะดังนั้นถ้าเกิดเราจะถ่ายด้วยแบบระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ปุ๊บเนี่ยเราว่าความคมชัดมันก็ได้แค่ระดับสิบสองล้านพิกเซลอยู่ดีแม้ว่าเซนเซอร์คุณจะดีขนาดนั้นก็ตามแต่เนี่ยมันก็จะได้ในลักษณะประมาณนั้นแต่ว่า detail มันอาจจะไม่ได้แบบคมมากสักเท่าไหร่พอใช้ telephoto ปุ๊บเป็นแปดล้านพิกเซลเนี่ยก็ได้ระยะที่ดีนะคะก็คือความแตกอาจจะน้อยกว่าการซูมและขยายเข้าไปด้วยซ้ำแต่ด้วยความละเอียดที่แปดล้านเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้โหดมากสักเท่าไหร่ดังนั้นขอสรุปแบบได้ใจความว่าตัวกล้องเนี่ยก็โอเคแต่เราคิดว่าการถ่ายเพื่อเก็บ detail หวังผลโหดๆจริงๆเนี่ยเมื่อใช้แบบจริงจังมากเนี่ยอาจจะไม่ได้โหดขนาดนั้นนะคะถ้าอยากจะโหดมากขนาดนั้นแล้วก็ <laughs> มีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะคะเตรียมตัวไปซื้อกันได้แล้วนะคะตอนนี้ก็จอง pre-order กันกระจายแต่ว่าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด FE เนี่ยทำไมมันถึงเป็นตัวเลือกใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราว่าราคามันอยู่ประมาณประมาณนะกลมๆประมาณ สองหมื่น งบเนี่ยสองหมื่นนะเทียบตัวใหม่ก็ห่างกันหลายหมื่นนะดังนั้นตัวราคาเนี้ยสองหมื่นเนี่ยซัมซุงก็เอาตัวเนี้ยมาวางค้ำเอาไว้ว่าเฮ้ยฮัลโหลงบไม่ถึงไม่เป็นไรเรามี เอส ยี่สิบเอ็ด Fan Edition ยังไงล่ะฮ่าฮ่ามาซื้อสิอย่างนี้มันประมาณนี้คุณผู้ชมเขาเขาแนบเนียนมากนะเขาแยบยลเหลือเกินแต่ว่านะมันก็เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องจริงๆในราคา สองหมื่น คุณได้ feel แบบคือเหมือนเรือธงคุณใช้เรือธงอะแหละในราคาที่ถูกลงนะคะแล้วก็เป็นตัวเลือกของปีใหม่ๆนี้นะคะปี สองพันยี่สิบสอง เพราะว่าอะไรเพราะมันคือรุ่นใหม่นะเราต้องพูดกันถึงรุ่นใหม่เท่านั้นแล้วถ้าเกิดว่าเอาตรงๆถ้าเกิดว่าคุณอาจจะไปแบบถึงงบ เอส ยี่สิบสอง Series ไม่ได้เนี่ยถัดลงมาเนี่ยคุณมี เอส ยี่สิบเอ็ด Fan Edition ตัวนี้เนี่ยรอคุณอยู่ตรงนี้นะคะ feel เนี่ยอย่างที่พูดเลยเหมือนเรือธงนะคะ ซี พี ยู แรงจอสวย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะแล้วก็ขอบจอค่อนข้างบางมากด้วยแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยถือว่าอยู่ในคุณภาพที่ค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วก็มี DeX Mode ให้กับเรานะคะทนน้ำทนฝุ่นได้นั่นเองแล้วตัวนี้นะคะก็มีชาร์จไร้สายด้วยคุณพระ แล้วก็ยังแบบไอ้ข้างล่างนี้นี่พอร์ต Type C เวอร์ชันสามนะคะ เสียบออกจอทีวีได้อีก คุณพระ เอาเป็นว่านะคะ ถ้าแบบว่ามีงบประมาณ สองหมื่น แล้วกัน เราคิดว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตัวนี้เนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกที่ดีมากนะในการใช้งานของเรา เรารู้สึกว่ามือถือ Samsung มันก็คือมือถือ Samsung จริงๆ มันแล้วแต่คนจริงๆนะว่าจะมองว่าในการใช้งานเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็น One ยู ไอ เวอร์ชันสี่จุดศูนย์ นะคะ Android เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันสิบสอง แล้วนะคะ เราคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะใช้งานแบบโทรศัพท์ Samsung ในรูปแบบที่เหมือนเรือธงแต่ว่าอาจจะมีงบประมาณ สองหมื่น เนี่ยนะคะไม่น่าจะผิดหวังสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ใครที่แบบเป็นเชิงไลฟ์สไตล์ชอบหยิบไปถ่ายรูปลูกนะคะ ถ่ายรูปเพื่อนๆก็ได้ คุณจะไปเที่ยวน้ำตกกาญจนบุรี หรือว่าจะไปเที่ยว Great Barrier Reef ก็ได้นะคะ ไปขนาดนั้นเลยเหรอ หรือจะไปมันดีฟดีอะไรแบบนี้เนี่ย มันก็สามารถที่ทำให้เราสมบุกสมบันในหลายๆเรื่องได้ แต่บอกก่อนนะว่าทนน้ำทนฝุ่นนี่มันโดนน้ำทะเลไม่ได้นะ เราพูดแค่เปรียบเทียบเฉยๆว่าโอเค มันก็กันน้ำกระเด็นอะไรอย่างนี้ได้นะคะ มือเปียกๆมาจับมันก็ไม่เป็นอะไร จะหยิบไปทำงานคุณก็เสียบ เด็กซ์ไป คุณจะถ่ายรูปก็โอเคก็ถ่ายไป จะเล่นเกมตัว Exynos สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ มันก็สามารถทำได้ดีนะคะ สิ่งที่ไม่ชอบคืออะไรนะอ่ะพูดถึงสิ่งที่ชอบไปเยอะแล้ว เราว่าตัวกล้องเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว้าวเท่ากับตัวรุ่นพี่สักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเทียบกันแล้วนะ ตัวกล้องนี้คือแบบดูเป็นรองเลย คือถ่ายออกมาปุ๊บ หรือว่าการเก็บ detail เข้าไป หรือการดูพวกมิติต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเห็นชัดๆเลยนะคะว่าอาจจะสู้พวกรุ่นพี่ไม่ได้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะ เราว่าแค่นั้นแหละที่ทุกคนอยากจะรู้กันนะคะในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เจอกันใหม่เทปหน้าแล้วกันนะ วันนี้ไม่มีอะไรทำก็ทำคอนเทนต์นี้แล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำหรับวันนี้ลาฟันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมินะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย